ข้อ6 universe เป็นอย่างนี้อ่ะช่วยบอกพี่หน่อยว่ามีสมาชิกกี่ตัวใน universe ครับ
ห้า
5 ตัวนะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาค่าอะไรเข้าไปแทนนะก็แทนภายใน5ตัวนี้แหละนะครับ เอาละข้อความใด มีค่าความจริงเป็นจริงครับผม พี่ว่าสงสัยเราจะทำได้ข้อนี้เป็นข้อสุดท้าย คนนั้นเราค่อยๆดูไป for all x for all y ฮะx ลบ y กำลังสองเท่ากับ y ลบ x กำลังสองครับผม ถ้าเป็น for all ทั้งคู่เนี่ย ให้เราจับผิดถูกป่ะ ถ้ามีกรณีเดียวที่มันผิดอ่ะจะถือว่าเท็จเลยขอหากรณีนั้นให้เจอครับมา x เป็นอะไรแล้ว y เป็นอะไร ถึงจะทำให้ประโยคนี้ผิดครับผม
เออ ศูนย์
x เป็น0 y เป็นอะไรดี
อ่า-2ก็ได้
เอาลบ2ก็ได้มาพี่ลองแทนนะ0ลบด้วยลบ2ยกกำลัง2ย่อมต้องเท่ากับลบ2ลบด้วย0ยกกำลัง2ข้างหลังเป็นลบ2ข้างหน้าเป็น4ผิดเลยถูกป่ะขอกรณีเดียวเท่านั้นเองซึ่งเจอแล้วกรณีนี้ผิดข้อ A จึงผิดครับ จบไหม
ครับ
คิดอย่างนี้ เนี่ยในกรณีที่เจอ for all ให้จับผิดนะ เพราะนั้นพี่ดูต่อ โอ้โหมันหลายข้อเหลือเกิน ขอข้อ B ที่เป็น for all ทั้งคู่อีกแล้ว จับผิดครับ
ก็คือหาอันเดียวที่มัน
ที่มันไม่เป็นงั้นอ่ะ หา <laughs> อันเดียวที่มันไม่เป็นงั้นอ่ะ
ศูนย์ศูนย์
ที่มันเป็นก็ได้ที่มันเท่ากับอ่ะคือ0ใช่ไหมมา x เท่ากับ0 y เท่ากับ0อ่ะพี่ก็แทนเข้าไป0ลบ0ไม่เท่ากับ0ลบ0อ่ะมันเท่านี่อันนี้ก็เป็นเท็จใช่ไหมเจอแล้วกรณีเท็จตัวเดียวอันนี้จึงผิดครับก็คือมีค่าความจริงเป็นเท็จโอเคไหม
ครับ
ไม่ยากครับบอก
ครับ
for all เนี่ยจับผิดไม่ยาก ไอ้ที่ง่ายอีกตัวหนึ่งคือ for some ครับผม for some ให้จับอะไรฮะ
ก็ทำแบบ ถูก
จับถูกครับผมมา for some จับถูกมา ขอกรณีเดียวที่มันจริงครับประโยคนี้ขอกรณีเดียวที่มันจริง
กรณีเดียวที่มี
ก็เลยเมื่อกี้ละ
0 0
0 0เพราะนั้นมี1กรณีจริงถือว่าจริงเลยไหม จริงเลย
จริงเลย
อ่ะติ๊กไปเลยนะติ๊กไปเลยข้อ e ถูกนะครับข้อ e เป็นจริงข้อ e เป็นจริง a กับ b เป็นเท็จทั้งคู่นะฮะข้ออะไรเนี่ย f ขอกรณีเดียวที่เป็นจริงกรณีเดียวเลย ที่มันไม่เท่าอ่ะ
กรณีเดียว ก็
ก็เลขแรกอ่ะใช่ป่ะ
สอง
ถูกไหมถูกไหม
ใช่
มันจะไม่เท่านะฮะ ก็จริงอีกข้อ f ก็จริงอีกนะครับ ดังนั้นแล้วอ่ะประเภทนี้ for all ทั้งคู่และ for some ทั้งคู่ไม่ยากครับ ที่มันจะยากคือ2ข้อนี้ฮะข้อ C กับข้อ dog ครับ ข้อ C กับข้อ dog ครับที่มันจะยากโอเคไหม ข้อ C คิดยังไงครับช่วยพี่หน่อยเดี๋ยวพี่เขียนให้
เพราะ
เฮ้ย มาได้ไง คิดยังไงฮะ
ก็ต้องเอา y ตั้ง
เอา for all ตั้งใช่เปล่า ก็คือต้องคิดกรณี x 5 กรณีเลยถูกป่ะ ทั้งทุกกรณีเลย แต่ว่าในแต่ละกรณีของ x อ่ะขอ y ตัวเดียวที่ทำให้มันเป็นจริงโอเคไหม เช่น x เป็นลบ2 x เป็นลบ1 x เป็น0 x เป็น1แล้วก็ x เป็น2นะครับมาx เป็นลบ2เนี่ย y จะต้องเป็นอะไรครับมันถึงจะจริง
ก็-2
Y เป็นลบ2ไหนลองแทนก่อนนะลบ2ลบด้วยลบ2ยกกำลัง2นะฮะเท่ากับลบ2ลบด้วยลบ2ยกกำลัง2อ๋อมันจะหน้าตาเหมือนกันมันจะจริงโอเคเจอแล้วอันเนี้ยจริงอ่ะ x เป็นลบ1 y ต้องเป็นอะไรครับ
x เป็น-1 ก้อน
ก็เป็นลบ 1อ่ะ
ก็ลบหนึ่ง
โอเคไหม ก็จริง x เป็น0 <coughs> โทษที <coughs> x เป็น0 y ก็ต้องเป็น0 x เป็น1 y เป็น1 x เป็น2 y เป็น2ตกลงมีครบทุกกรณีไหม อันนี้เราก็เลยเรียกว่ามันจริงครับผมจบไหม เจอแล้วนะ ข้อ C cat เนี่ยก็จริงครับ คิดอย่างนี้ อันนี้จะจดได้ไหมเนี่ยจะงงไหม
ได้อยู่
keyword อยู่ตรงนี้เนี่ย for all x ต้องคิด x ทุกกรณี นะครับ ซึ่งพอเรา x ทุกกรณีแล้วเราก็จะเจอ y 1ตัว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 ที่ทำให้มันเป็นจริงเพราะนั้นสรุปรวมความมันก็เลยเป็นจริงครับผม อ่ะจดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เหลือข้อสุดท้าย
สุดแล้ว
โอเคไปข้อสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องพูดเยอะๆหน่อยข้อ D dog มาว่ายังไง D dog ทำยังไง
ดีด็อกก็ต้องเอา x มา
x บางตัวใช่ป่ะ x บางตัว สลับกันนี่ y บางตัวที่มี x ทุกตัวถูกไหมฮะy บางตัวที่มี x ทุกตัว จริงๆแล้วข้อ D dog อ่ะ กับข้อ C cat มันเป็นไงกันสังเกตไหม
มันเหมือนกัน
มันเป็นไงกัน
แค่ผมทำ
เป็นนิเสธกันถูกเปล่า เพราะนั้นเมื่อกี้ข้อ C เราคิดแล้วว่ามันเป็นจริงใช่ไหมข้อ D dog มันเลยต้องเป็น เท็จเลยครับผม มันเลยต้องเป็นเท็จเลย โอเคไหม คิดอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะนั่งเข้าไปไล่คิดแบบเมื่อกี้ที่เราทำกันก็ได้ นะฮะ งั้นทุกข้อนี่มันเป็นนิเสธเปล่าวะไม่ใช่ใช่ป่ะ ไหนข้อ A กับข้อ อะไรเนี่ย A กับ F เป็นนิเสธกันไหม
อ่า ใช่
เป็นนี่นะ E B B กับ E เป็นนิเสธกันไหม
เป็น
เป็นแล้วค่าความจริงมันสอดคล้องกันไหมที่เมื่อกี้น้องติ๊กไว้อะพี่ไม่ได้ติ๊ก เช็คให้หน่อย
เอ่อ A กับ B
เหรอเอาใหม่ดิ A มีค่าความจริงเป็นอะไร
false
false นะแล้ว B อ่ะ
false
false เหมือนกันโอเคC ล่ะ true ใช่ป่ะ D dog เป็น false E n อ่ะ
ก็เป็น true
เป็น true แล้วก็ F เป็น
true
true แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้นี่มันคู่กันใช่ป่ะเป็นนิเสธกันใช่ไหม ไอ้นี่เป็นนิเสธกันถูกไหม และไอ้นี่เป็นนิเสธกันโอเคไหม สรุปสอดคล้องไหม สอดคล้องกันเนาะ เพราะนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องคิด3ตัวล่างก็ได้นะ คิดแค่นี้พอ3ตัวล่างก็ดูว่ามันเป็นนิเสธกันกับตัวข้างบนจบ ตามนี้ฮะ เพียงแต่เราเห็นโจทย์ปุ๊บเรารีบทำก็ ยิงเลยใช่ป่ะ <laughs> ก็เสียเวลาหน่อยถ้าเราสังเกตเจอสิ่งนี้ก่อนเราทำแค่3ข้อพออีก3ข้อก็เป็นนิเสธกัน ครับผม